สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ คริสเตียนจำนวนมากชื่นชมคนที่ทำงานรับใช้พระเจ้าอย่างหนัก คนที่ดูร้อนรนกระตือรือร้นและทุ่มเท จนบางครั้งเราเองก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่เราเคยถามตัวเองไหมครับว่า ความร้อนรนและทุ่มเทนั้นเรามีไว้เพื่อใคร เพื่อพระเจ้าหรือเพื่อตัวเอง พระธรรม2 กษัตริย์บทที่ 10 ข้อ 15 ถึง 17 เป็นเรื่องราวที่เยโฮนาดับบุตรเรคาบมาพบกับเยฮู ผมสงสัยนะครับว่าเขาเป็นใครจึงไปหาข้อมูลมา เยโฮนาดับเป็นผู้นำตระกูลเรคาบ เป็นคนที่จริงจังกับพระเจ้า ได้ดำเนินชีวิตอย่างเคร่งครัด ความเชื่อของเขาถูกส่งต่อไปยังลูกหลาน พวกเขายังเคร่งครัดเชื่อฟังพระของพระเจ้าอยู่อย่างมั่นคง ชื่อของเขาและครอบครัวถูกพบอีกครั้งในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ 35 นะครับ พี่น้องครับเรากลับมาที่เรื่องราวนี้กันต่อ พระธรรม2 กษัตริย์บทที่ 10 ข้อ 15 และเมื่อพระองค์เสด็จจากที่นั่น ก็ทรงพบเยโฮนาดับบุตรเรคาบมาหาพระองค์ พระองค์ทรงต้อนรับเขาและตรัสกับเขาว่า จิตใจของท่านซื่อตรงต่อจิตใจของเรา อย่างที่จิตใจของเราซื่อตรงต่อจิตใจของท่านหรือ เยโฮนาดับทูลว่าซื่อตรงพะยะค่ะ เยฮูตรัสว่าถ้าซื่อตรงก็ยื่นมือมาให้เรา เขาจึงยื่นมือของเขา และเยฮูก็ทรงดึงเขาขึ้นมาบนรถรบ พี่น้องครับคำถามแรกที่เยฮูถามไม่ใช่เรื่องแผนการยุทธศาสตร์ แต่คือเรื่องของใจ พี่น้องครับคำถามนี้สะท้อนถึงความจริงฝ่ายวิญญาณว่าก่อนพระเจ้าจะใช้ใคร พระองค์มองที่ใจ เราจะทำงานมาก รับใช้มาก เหน็ดเหนื่อยมาก แต่คำถามที่สำคัญคือ ใจของเราซื่อตรงต่อพระเจ้าหรือเปล่าครับ พระธรรม2 กษัตริย์บทที่ 10 ข้อ 16 และ 17 พระองค์ตรัสว่ามากับเราเถิด และดูความกระตือรือร้นของเราเพื่อพระยาเวห์ พระองค์จึงให้เขานั่งรถรบของพระองค์ไป เมื่อถึงสมาเรีย พระองค์ทรงประหารทุกคนในราชวงศ์ของอาหับที่เหลืออยู่ในสมาเรียจนหมด ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งตรัสกับเอลียา พี่น้องครับ เยฮูมีความร้อนรนจริงๆ เขาทำลายพระบาอัลและกวาดล้างครอบครัวอาหับ แต่ภายหลังพระธรรมโฮเชยาบทที่1ข้อ4ได้เปิดเผยว่าเขาเองยังไม่กลับใจทั้งหมด พระเจ้าตรัสว่าจะลงโทษราชวงศ์ของเยฮู เพราะการนองเลือดที่ยิสราเอล นั่นแปลว่าพระเจ้าใช้เขาเป็นเครื่องมือ แต่ไม่ได้หมายความว่าใจของเขาทำถูกต้องทุกอย่าง พี่น้องครับความร้อนรนอย่างเดียวไม่พอนะครับ แรงจูงใจที่ไปทำก็สำคัญไม่แพ้กัน พี่น้องครับเรารับใช้เพื่อถวายเกียรติพระเจ้า หรือเพื่อชื่อเสียงของตัวเองครับ พระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ1จงระวังอย่าทำศาสนกิจเพื่ออวดคนอื่น ถ้าทำอย่างนั้นท่านทั้งหลายจะไม่ได้รับบำเหน็จจากพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ พี่น้องครับ นี่คือคำสั่งเตือนจากพระเยซูว่าอย่าทำอะไรเพื่อเอาหน้าหรืออวดคนอื่น พระเจ้ามองมากกว่าความสำเร็จ พระองค์มองที่แรงจูงใจด้วยครับ พวกเราไม่อาจปิดซ่อนความคิดหรือความตั้งใจใดๆจากพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูได้นะครับ พี่น้องครับอย่าให้ความร้อนรนที่เรามีกลายเป็นความทะเยอทะยานส่วนตัวที่เอาพระเจ้ามาบังหน้าแต่สุดท้ายเราก็ทำเพื่อตัวเองพี่น้องครับขอให้ทุกสิ่งที่เราทำนั้นจะทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าจริงๆนะครับพี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรอบรู้และพระองค์ทรงรู้ถึงหัวใจของเราแม้เราไม่ได้พูดออกมา ขอความรักของพระองค์โอบล้อมเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตรวจสอบหัวใจของเราว่างานรับใช้ที่เราทำนั้นเกิดมาจากแรงจูงใจเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์หรือว่าเพื่อเราเอง ขอทรงโปรดยกโทษกับเราถ้าแรงจูงใจนั้นมันทำเพื่อตัวเราเองขอทรงโปรดนำหัวใจของเราและความอยากของเราจะเพื่อพระองค์ขอทรงโปรดเมตตาเราจะรักษาความสัมพันธ์กับพระองค์เราจะรักษาความสะอาดบริสุทธิ์ในหัวใจของเราเพื่อชีวิตของเราจะมีไว้เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง ขอทรงโปรดเมตตาปกป้องเราจากความทะเยอทะยานส่วนตัว ขอจงเราจะซื่อตรงต่อพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะขอทรงโปรดเมตตาและนำเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะด้วยทานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ